สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบ มกราคม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะคะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝน และช่วงนี้ฝนก็ตกเกือบทุกภาคค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเราประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ขอกำลังใจจากทุกคนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เริ่มแล้วค่ะวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ ฝนจากลมตะวันตกค่ะ เริ่มเคลื่อนลงมาภาคกลาง และไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานนะคะ เตรียมรับมือค่ะ อาจจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง แถมด้วยลูกเห็บตกบางพื้นที่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ และภาคกลางตอนบนของประเทศไทยค่ะ ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้ ได้พัดนำเอาความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนอง กับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ และก็มีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ ในภาคเหนือ ภาคเหนือนะคะ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก และสุโขทัยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน ก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะคะ ส่วนมากก็ทางตอนบนของภาคค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท และกาญจนบุรีค่ะ ส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อยู่บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายค่ะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ และหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายค่ะ ที่อาจจะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ก็ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า บริเวณยอดดอยก็มีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส และยอดภูก็มีอากาศหนาวนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ก็ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้นะคะ ส่วนภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย